ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 นะคะ โรงเรียนถนอมศิษย์วิทยานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะนำเสนอโดยครูวิจิตานะคะ ก็มาเจอครูนิดในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่บทเรียนเพื่อที่จะทำกิจกรรมใบงานนะคะ ใน EP ที่ 20 ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ได้ทำใบงานส่งนะคะ ในการวัดผลประเมินผลด้วยนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ดูแลและจัดเก็บของใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของของใช้นะคะ เป้าหมายการเรียนรู้นะคะ บอกวิธีการจัดเก็บและดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย กระเป๋า โต๊ะ และเอกสารส่วนตัวนะคะ อันที่2ก็จัดเก็บของใช้ส่วนตัวอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบนะคะ มีมารยาทในการจัดเก็บนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ จัดเก็บของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกระเป๋านะคะ แล้วก็โต๊ะและเอกสารส่วนตัวได้อย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ก็อันนี้ก็คือ เป็นการ ฝึกปฏิบัติในการจัดเก็บของใช้นะคะ ดูแลของใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เล่นแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ได้เก็บนะคะ ก็มาดูนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ ดูสิคะว่า มีอะไรบ้างของใช้เราดูสิคะ เยอะเลยเห็นไหมคะ มีอะไรมีฟุตบอลนะมีอะไรมีหวีวางเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูจากรูปภาพ หนูๆจะจัดเก็บสิ่งของในภาพให้เป็นระเบียบอย่างไรนะคะ ดูสิคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ไม่ใช่ปัดให้มันพ้นทางไม่ได้นะคะ เราต้องเก็บให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ปิดไฟมืดแล้วเนี่ยเราจะมองไม่เห็น เราก็จะเหยียบได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ นักเรียนต้องดูแลเรื่องอันนี้ให้ดีนะคะ เรื่องเก็บเล่นแล้วก็ต้องเก็บนะคะ ต่อมานะคะ ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างดูสิคะ ของใช้ส่วนตัว ดู สิ่งของเครื่องใช้ส่วนบุคคลที่ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ประจำ อันนี้เขาเรียกใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะ มี อุปกรณ์การเรียนนะคะ มีอะไรคะ มีสมุด มีหนังสือ มีอะไรคะ กระเป๋า แล้วก็อะไรคะ ดินสอ อันนี้นะคะ อุปกรณ์การเรียน ต่อมาของเล่น มีอะไรคะ รถเนี่ยผู้ชายก็มีรถบังคับ มีอะไรคะตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีน้อย ฟุตบอลนะคะลูกฟุตบอลนี่เห็นไหมคะของเล่นเรา ต่อมาเครื่องแต่งกายมีอะไรคะของใช้ส่วนตัวที่เป็นเครื่องแต่งกายมีเสื้อ เห็นไหมคะเสื้อแล้วไงคะถุงเท้าเก็บให้ดีเป็นคู่นะคะ ต่อมา รองเท้า ต้องจัดให้เป็นคู่เป็นระเบียบนะคะดูสิคะว่ามีสิงสาราสัตว์เข้าไปอยู่หรือเปล่าดูแลให้ดีนะคะอันนี้เป็นของใช้ส่วนตัวที่เราใช้เป็นประจำแล้วก็ไม่ได้มีใครมาใช้กับเรานะคะ ต่อมา วิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวจัดเก็บอย่างไรนะคะอันนี้เป็นบัตรนะคะบัตรประจำตัว นะคะบัตรประชาชนบัตรประจำตัวนักเรียนบัตรโรงพยาบาล บัตรห้องสมุดใส่กระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยนี้วิธีการจัดเก็บนะคะ จัดเก็บเสียบบัตรเข้ากระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ ต่อมา สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเห็นไหมคะใส่ซองสำหรับสมุดบัญชีเงินฝากให้เรียบร้อยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อมาเป็นสูติบัตรก็คือใบเกิดนั่นเองนะคะใบเกิดใส่ซองเอกสารแล้วเขียนระบุเอกสารที่หน้าซองว่าเป็นสูติบัตรนะคะ ก็คือใบเกิดของนักเรียนนะคะ ต่อมาเป็น เอกสารแสดงผลการเรียนเก็บเข้าแฟ้มนะคะแล้วก็วางในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บใส่แฟ้มให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็วางใส่ตู้ ดูต่อมานะคะ เป็นการจัดเก็บกระเป๋า การจัดกระเป๋า นักเรียนดูสิคะ จัดหนังสือลงให้เรียบร้อยนะคะวางเป็นตั้งเป็นแถวเป็นแนว นะคะ ตามตารางนะคะที่วางไว้ให้เป็นประเภทเป็นหมวดหมู่นะคะจัดตารางนะคะ ต่อมา เครื่องเขียน จัดเครื่องเขียนมีอะไรบ้างคะมีดินสอยางลบไม้บรรทัด เตรียมให้พร้อมดินสอต้อง2แท่งกบเหลาดินสอมีไหมตรวจสอบดูให้เรียบร้อยนะคะ ไม้บรรทัดพร้อมไหมยางลบพร้อมไหม อยู่ป.4 แล้วเขียนปากกาต้องมีปากกาอะไรหมึกแดงหมึกน้ำเงินเตรียมให้พร้อมนะคะอันนี้ก็เราต้องจัดเตรียมให้พร้อมก่อน วัน ไปโรงเรียนวันรุ่งขึ้นสมมุติว่าวันจันทร์เราจะไปวันอาทิตย์เราต้องจัดแล้วนะคะตารางเรียนมีอะไร กลับมาวันจันทร์ตอนเย็นต้องเตรียมแล้วนะคะจัดไว้เรียบร้อยวางไว้เตรียมพร้อมนะคะวันอังคารมีตารางเรียนอะไร ปากกาดินสอพร้อมไหมดินสอเหลาหรือยังปากกาออกไหมติดไม่ติดไม่ติดรีบซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ยางลบไม้บรรทัดให้พร้อม เก็บเครื่องเขียนใส่กล่องดินสอแล้วใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะวางเป็นชุดนะคะ กล่องถุงดินสอถุงปากกาหนังสือวางเป็นชั้น ต่อมาอะไรคะ จะเป็นทำความสะอาดเนี่ยคือสำคัญนะคะเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะคะเลอะเทอะไหมกระเป๋ามีรอยดินรอย ฝุ่นหรือเปล่าเช็ดให้เอี่ยมอ่องเลยนะคะสะอาดสะอ้าน นะคะให้เรียบร้อยเหมาะสำหรับการไปโรงเรียนนะคะดูให้รอบซอกซอยนะคะหูหิ้วขาดไหม ดูให้เรียบร้อยไม่หิ้วไปหลุดหนังสือหนังหาหล่นหมดเลยนะคะนักเรียนอันนี้ก็ต้องดูเรื่องความสะอาดนะคะเก็บเศษขยะออกจากกระเป๋าด้วยนะคะแล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งให้สะอาดเอี่ยมเลยนะคะอันนี้คือกระบวนการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะครูก็ขอฝากในเรื่องการจัดเก็บ ของใช้ส่วนตัวใน EP นี้นะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะคะสุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากให้ทำกิจกรรมใบงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ